ครับสำหรับในหมวดที่สามนะครับสำหรับเนื้อหาหลักของเราก็จะเป็นการเข้าไปดูครับความสามารถในการแข่งขันของเศรษฐกิจพม่าครับเศรษฐกิจพม่าเหมือนกับเป็นน้องใหม่ล่าสุดใน ระบบเศรษฐกิจค้าขายของโลกนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องตามไปดูครับว่าเข้ามาใหม่แบบนี้เนี่ยมีอะไรดีที่จะเข้ามาแข่งขันในระบบเศรษฐกิจโลกได้บ้างนะครับสำหรับเศรษฐกิจพม่าครับไปดูกันครับ พม่าก็แน่นอนนะครับเวลาที่จะพัฒนาเศรษฐกิจเข้ามาอยู่ในระบบเศรษฐกิจโลกนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องเริ่มต้นด้วยขั้นแรกก่อนนะครับพม่าก็ เพิ่งจะเข้านะฮะเพิ่งจะเปิดประเทศเข้ามาเนี่ยก็แน่นอนว่าต้องอยู่ในขั้นแรกของการพัฒนาเช่นเดียวกัน กับประเทศอื่นๆนะครับในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี นั่นเองครับ ในขั้นแรกนี้นะครับก็จะอาศัยทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็แรงงานราคาถูกในการที่จะเข้ามาแข่งขันนะครับเราไปดูทั้งหมดนะว่ามีกี่ขั้นนะครับขั้นแรกครับอย่างที่ได้เรียนไปแล้วครับเป็นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็แรงงานราคาถูกนะครับภาษาอังกฤษก็เรียกว่า factor driven นะครับใน stage นี้มีอยู่สามสิบแปดเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวจะได้พบกันครับเช็คดูกันนะครับว่า มีเศรษฐกิจไหนอยู่ในนี้บ้างนะครับ แล้วก็ใน stage ที่สองนะครับอันนี้จะเป็นการแข่งขันด้วยประสิทธิภาพนะครับแล้วก็สุดท้ายครับไปแข่งด้วยนวัตกรรมนะครับแน่นอนนะครับว่าในสาม stage นี้นะครับก็ต้องมีช่วงเปลี่ยนผ่านด้วยนะครับจากหนึ่งมาสองหรือจากสองไปสามครับรวมกันได้ห้า ห้าขั้นย่อยนะครับ เราไปดู ลักษณะที่แตกต่างกันของ ขั้นหลักสามขั้นนะครับ อย่างแรกเนี่ยที่พม่าอยู่นะครับก็แน่นอนนะครับอาศัยทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็แรงงานราคาถูกนะครับแข่งขันด้วยราคาครับนะครับเพราะว่าแรงงานนี่ราคาถูกมากครับผลิตภาพต่ำนะครับ stage ที่สองอันนี้ของไทยเราอยู่ในในในขั้นนี้นะครับ เริ่มมีความสามารถในการแข่งขันเพิ่มขึ้นมาครับผลิตภาพแรงงานสูงขึ้นด้วยแล้วก็ค่าแรงก็สูงขึ้นด้วยนะครับก็เลยต้องแข่งด้วย ประสิทธิภาพนั่นเองครับก็คือ ต้องเพิ่มผลิตภาพแรงงานให้มันมากกว่าค่าแรงที่สูงขึ้นถึงจะสู้กับเขาได้นะครับส่วน stage ที่สามนั้นนะครับค่าแรงนั้นสูงขึ้นมากเสียจน มีไม่รู้จะแข่งยังไงเรื่องประสิทธิภาพแล้วนะครับเพราะว่าแรงงาน ค่าแรงสูงมากครับก็เลยต้องไปแข่งด้วยการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆครับสร้างผลิตภัณฑ์สร้าง บริการใหม่ๆที่ไม่เคยมีมาก่อนนี่แหละครับถึงจะแข่งได้นะครับ ในแต่ละขั้นนะครับก็จะมีการ เน้นในปัจจัยที่แตกต่างกันไปครับโดยเราจะมีปัจจัยย่อยเนี่ยอยู่สิบสองปัจจัยนั่นเองนะครับสิบสองปัจจัยนี้เดี๋ยวจะได้ เจาะลึกกันสักอีกสักทีนะฮะเทียบกันนะระหว่างเศรษฐกิจพม่ากับเศรษฐกิจไทย ในแต่ละปัจจัยเลยนะครับ แล้วก็ตัวอย่างประเทศนะฮะ อันนี้ตัวอย่างประเทศกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี เนี่ยอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ อยู่ใน stage แรกนะครับ ก็คือ The Driven นี้นะครับ กัมพูชา อินเดียก็ยังอยู่นะครับ รวมทั้งปากีสถานนะฮะ พม่าเวียดนามเหล่านี้ครับ ส่วนไทยเรานะครับ อย่างที่ได้เรียนครับ ไทยเราอยู่ stage ที่สองครับ ก็จะอยู่เพื่อนร่วมกลุ่มก็จะมีจีน มีอินโดนีเซีย มีแอฟริกาใต้เป็นต้นนะครับ ส่วนสูงกว่าไทยไปก็จะเป็นขั้นเปลี่ยนผ่านนะฮะ สองไปสามเนี่ยจะมีมาเลเซียอยู่นะครับ แล้วก็ขั้นที่แข่งด้วยนวัตกรรมแล้วเนี่ยจะมีสิงคโปร์อยู่นะครับ สิงคโปร์ก็อยู่กับประเทศชั้นนำทั่วโลกเลยนะครับ เช่นญี่ปุ่นเกาหลี ไต้หวัน สหราชอาณาจักรนะครับ แล้วก็สหรัฐนะครับ เหล่านี้นะฮะ ก็จะเป็นประเทศที่เขาแข่งด้วยนวัตกรรมแล้วนะครับ แล้วก็พม่าเพิ่งถูกเข้าร่วมนะฮะในการจัดอันดับความสามารถในการแข่งขันโลกเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะครับ เราก็ได้ถูกจัดไว้ในอันดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ครับนะฮะ แล้วก็ถือว่าต่ำที่สุดในบรรดาชาติอาเซียนนะครับ จริงๆก็แล้วก็ต่ำกว่าติมอร์เลสเต้ด้วยนะครับ ติมอร์เลสเต้นี่อยู่ใน Southeast Asia แต่ยังไม่ได้เข้าอยู่ในอาเซียนนะครับ ติมอร์ก็ยังสูงกว่าพม่านะครับ เพราะฉะนั้นก็พม่าก็ต้องปรับปรุงนะฮะ จริงๆก็โอกาสที่จะอันดับสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนี่ก็เยอะนะฮะ เพราะว่าพม่าเขาเพิ่งจะเปิดประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะได้การลงทุนจากต่างประเทศไป อาจจะได้โน้ตฮาวเพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นก็โอกาสที่พม่าจะไล่ตามประเทศอื่นๆใน ซี แอล เอ็ม วี เนี่ยก็มีนะครับ ก็มีครับครับ เมื่อเราไปพิจารณาปัจจัยส่งเสริมความสามารถในการแข่งขันต่างๆนี่นะครับ เราก็จะพบนะครับว่าเศรษฐกิจพม่านั้นก็ตามหลังไทยเราอยู่ในทุกปัจจัยเลยนะครับ เราไปดูนะฮะ ปัจจัยก็แบ่งได้เป็น สาม กลุ่มนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นปัจจัยย่อยได้ สิบสอง ปัจจัยอย่างที่ได้เรียนไปแล้วนะครับ ทาง World Economic Forum นะครับ ที่เขาจัดทำเป็นผู้จัดทำ The Global Competitiveness Report นี้นะครับ เขาก็ให้คะแนนนะครับ ให้คะแนนแต่ละประเทศนะครับ ในแต่ละปัจจัยเนี่ย ศูนย์ถึงเจ็ดนะครับ คะแนนก็เต็มเจ็ดนะครับ เราก็ไปดูกันนะครับ ในปีล่าสุดนี้นะครับ ในส่วนหมวดปัจจัยพื้นฐานนะครับ ของพม่าครับ อยู่ที่สามกว่าๆครับ ของไทยเราเนี่ย สี่กว่าๆเกือบๆห้านะครับ หมวดปัจจัยย่อยในปัจจัยพื้นฐานนะครับ อันแรกก็จะเป็นเรื่องของสถาบันนะครับของพม่าก็ยังตามเราอยู่นะครับ สอง กว่าๆของเรานี่ได้ สาม กว่าๆเกือบๆสี่นะครับ เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานอันนี้ห่างกันเยอะนะครับ ห่างกันเยอะครับ พม่าแค่สองเองครับ ของไทยเรานี่สี่กว่านะครับ เรื่องของเสถียรภาพทางเศรษฐกิจมหภาค ก็พม่าทำคะแนนได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าไทยเราได้ดีกว่านะครับ เรื่องของสาธารณสุขและการศึกษาขั้นพื้นฐานโอ้ ตรงนี้แทบไม่ต่างกันเลยนะครับ โอ้โห ก็เป็นที่น่าตกใจสำหรับไทยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าพม่านี่เป็นประเทศไปนานนะ แต่ว่าคะแนนในส่วนนี้นี่กลับไม่ได้ตามหลังไทยเรามากเท่าไหร่เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นไทยที่มากซะมากกว่าที่ต้องตกใจนะครับ สำหรับหมวดที่สองนะครับปัจจัยเพิ่มประสิทธิภาพนั้นนะครับ พม่าก็ยังตามไทยเราอยู่เยอะนะครับในคะแนนรวมนะครับ ของพม่าได้ประมาณสามครับของไทยเรานี่ได้สี่กว่าๆนะครับเรื่องของการศึกษาระดับสูงแล้วก็การฝึกอบรมอันนี้นะครับยังต่างกันเยอะนะครับอันนี้การศึกษาระดับสูงก็คืออุดมศึกษาขึ้นไปครับแล้วก็เรื่องของการฝึกอบรม ในตอนที่ทำงานแล้วเนี่ยนะครับยังห่างจากเราเยอะเลยครับ เรื่องของประสิทธิภาพในตลาดสินค้านะครับก็ยังตามเราอยู่ครับพอสมควรทีเดียวนะครับตลาดแรงงานครับตลาดแรงงานนี้ใกล้เคียงทีเดียวนะครับใกล้เคียงทีเดียวครับเรื่องของตลาดการเงินนะฮะตลาดการเงินนี้ห่างเยอะนะครับห่างเยอะครับส่วนความสามารถในการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีก็ยังห่างเยอะนะครับ ขนาดของตลาด ก็ห่างพอสมควรทีเดียวนะครับ แล้วก็หมวดสุดท้ายครับปัจจัยเพิ่มนวัตกรรมและความซับซ้อนนะครับอันนี้ก็ห่างอยู่พอสมควรครับเรื่องของระบบธุรกิจนะครับอันนี้ห่างเยอะครับ แล้วก็การพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับอันนี้ก็ ก็ห่างอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับงั้นดูไปแล้วทุกปัจจัยเลยเนี่ยก็ยังห่างจากไทยเราค่อนข้างเยอะนะครับจะมีที่ ใกล้เคียงกัน มากที่สุดเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องของสาธารณสุขและการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับที่พม่าทำได้ ดีครับเกือบจะเท่ากับไทยเลยนะครับ แล้วก็ในการทำ The Global Competitiveness Report อันนี้นะครับทาง World Economic Forum เขาก็ทำการสำรวจความเห็นผู้บริหารทั่วโลกไปในตัวนะครับเกี่ยวกับอุปสรรคนะครับการทำธุรกิจในประเทศต่างๆนะครับของพม่าเนี่ยก็ การเข้าถึงเงินทุนนะครับจะเป็นปัญหาหลักเลยที่ มีเปอร์เซ็นต์ของผู้ตอบตอบเยอะที่สุดนะครับ รองลงมาก็จะเป็นเรื่องของความไม่มีเสถียรภาพด้านนโยบายของรัฐบาลนะครับตามมาด้วยคอร์รัปชันนะครับ แล้วก็เรื่องของการขาดแคลนแรงงานที่มีการศึกษานะครับอันนี้จะเป็นสี่ข้อหลักเลยครับส่วนเรื่องความไร้ประสิทธิภาพของราชการนะครับจรรยาบรรณของแรงงานศักยภาพการ สร้างนวัตกรรมเหล่านี้ก็ไล่เรียงลงมานะครับก็เป็นปัญหา ย่อยๆแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ สี่ปัญหาหลักสี่ปัญหาที่เป็นปัญหายิ่งใหญ่เลยนะครับก็ได้แก่การเข้าถึงเงินทุนนะครับความไม่มีเสถียรภาพด้านนโยบายของรัฐบาลนะครับเรื่องของคอร์รัปชันแล้วก็ขาดแคลนแรงงานที่มีการศึกษานั่นเองครับ ครับสำหรับหมวดความสามารถในการแข่งขันของพม่าครับก็ครบถ้วนไปแล้วนะครับเราก็จะได้มา ทบทวนกันอีกสักครั้งครับถึงประเด็นสำคัญที่ได้เรียนรู้กันไปนะครับ พม่าครับเพิ่งจะ เข้าร่วมเศรษฐกิจโลกนะครับเพิ่งจะเปิดประเทศกลับเข้ามาค้าขายกับโลกอีกครั้งนะครับแล้วก็เป็น ปีแรกทีเดียวครับที่เศรษฐกิจพม่านั้นถูกรวมเข้าไปใน The Global Competitiveness Report นะครับ ซึ่งก็ ปีแรกนี้ก็เหมือนกับ ซี แอล เอ็ม วี อื่นประเทศอื่นๆใน ซี แอล เอ็ม วี นะครับที่ถูกจัดอยู่ในขั้นแรกของการพัฒนาครับที่แข่งขันโดยอาศัยทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็แรงงานราคาถูกนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของอันดับนะครับ อันดับในเศรษฐกิจพม่านั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ของโลกนะครับ ต่ำที่สุดในบรรดาชาติอาเซียนเรานะครับ เอ่อแล้วก็เมื่อมองดูใน คะแนนนะฮะของปัจจัยส่งเสริมความสามารถในการแข่งขันต่างๆของพม่าเนี่ยเทียบกับของไทยนะครับ ของพม่าก็ตามหลังเราอยู่ทุกปัจจัยเลยนะครับ จะมีใกล้เคียงกัน มากหน่อยก็จะเป็นเรื่องของเรื่องของการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วก็สาธารณสุขนั่นเองนะครับ ส่วนปัญหาในการทำธุรกิจหลักๆเลยนะครับ จากการสำรวจเนี่ยก็ได้แก่สี่เรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของการเข้าถึงเงินทุนนะครับ เรื่องที่สองคือเรื่องของความไม่แน่นอนของนโยบายรัฐบาลนะครับ เรื่องที่สามคือเรื่องคอร์รัปชัน และสุดท้ายเรื่องของการขาดแคลนแรงงานที่มีการศึกษา นี่จะเป็นสี่ปัญหาใหญ่นะครับที่ ผู้ทำธุรกิจอยู่ในพม่าส่วนใหญ่มักจะเจอนะฮะ แล้วก็ตอบมาใน บทสำรวจของ World Economic Forum นั่นเองนะครับ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับ ในหมวดที่สามของเรานะครับ ความสามารถในการแข่งขันของเศรษฐกิจพม่าครับ